บริษัทแหลมทองซินดิเคท ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนจำหน่ายลวดเชื่อม Atlantic อย่างเป็นทางการในประเทศไทยมากกว่า 10 ปี
Atlantic China Welding Consumables Incorporated เป็นโรงงานผลิตลวดเชื่อมของรัฐบาลอย่างเป็นทางการเพียงแห่งเดียวในประเทศจีน มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่เมืองจื้อกง ซึ่งกินอาณาเขตกว่า 99,900 ตารางเมตร และด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องกว่าหลายทศวรรษ ทำให้ Atlantic มีฐานการผลิตกระจายอยู่ทั่วทุกเมืองสำคัญ ไม่ว่าจะเป็น จื้อกง เซี่ยงไฮ้ เซินเจิ้น คุนหมิง เฉิงตู เจียงซู เทียนจิน กวางสี่ และในประเทศเวียดนาม โดยมีกำลังการผลิตและจำหน่ายกว่า 500,000 ตันต่อปี ในปัจจุบัน Atlantic เป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่มีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ มีความสามารถในการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ในด้านลวดเชื่อม ที่มีความก้าวหน้าและมีชื่อเสียงระดับประเทศ ผลิตภัณฑ์ของ Atlantic มีทั้งลวดอิเล็กโทรด ลวดเชื่อม ผงฟลักซ์ ลวดฟลักซ์คอร์ และอื่นๆอีกมากมายกว่า 700 รายการ ซึ่งได้รับการยอมรับและส่งออกไปกว่า 80 ประเทศทั่วโลก ลวดของ Atlantic จึงถูกนำไปใช้อย่างกว้างขวาง รวมถึงเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ระดับโลกที่สำคัญต่างๆ และได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี Atlantic ให้ความสำคัญกับคุณภาพของผลผลิต ด้วยการใช้เครื่องจักรและการผลิตแบบอัตโนมัติ และการจัดให้มีเวิร์กช็อปในระดับทวีปเอเชีย จากทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ การผลิต รวมถึงการทดสอบคุณภาพ เพื่อรักษาคุณภาพและมาตรฐานของสินค้าให้คงอยู่ในระดับสากลมาโดยตลอด